ลื่นลื่น มาทุกคนครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปในสถานที่ที่คุณลุงชาติ เขาบอกว่าน่ากลัว นะครับ
อุ้ย
ประตูดำอ่ะนึกว่าเขาเปิดประตูไว้
ฮะ โอ้ยมึงไม่น่าถามเลย
ไม่บอกกัน
มึงถามว่าประตูดำเหรอ
หืม มีคนนอนอยู่เหรอ่ะ
เฮ้ย เอาให้ดี
เฮียครับมีคนนอนอยู่ข้างในอ่ะ
มีไม่มีไม่มีไม่มีใครอยู่ที่นี่ ยกเว้นลุงชาติคนเดียว แชร์ไปนะครับนะอย่าดูกันเฉยๆนะครับนะใครที่เข้ามาใหม่แล้วช่วยแชร์หน่อยนะครับนะ
เฮ้ย
เขาไหว้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮียครับมันมีเหมือนเขาไหว้อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรง
ทำไมมันสั่น
เออว่ะ
ปากประตู
ลุงชาติบอกว่ามันมีคนกวักมือเรียกเฮ้ย
อ๋อใช่ใช่
อุ้ย
ไอ้ คนงานก่อสร้างมันโดนมันเลยเอาของมาไหว้
เฮ้ยนี่เขาบูชาอะไรเนี่ยอันนี้ผม มีไม่รู้เนี่ยไม่ใช่จับนะเนี่ย
งูเหรอ
เฮ้ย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 อย่าไปยุ่งกับเขา
คืออะไรไม่รู้ว่า
อย่าไปยุ่งกับเขา
จับมาของเข้าตัวอะไรไม่ดี
เฮ้ย
มีเลขด้วยเหรอ
33
เฮีย
33อะไรสักอย่าง331หรือเปล่า ออกไปแล้ว
อืม
13ไง
งวดไหนไม่รู้อะ
เออ
ที่เราไปเนี่ยโกดังเอ้ยไป ท้องอะ
ใช่
ข้างบนเขียนว่า 3
ใช่เหรอ
อืม
อะไรนะ
สามอะไรไม่รู้วันนั้นบอกอยู่
3 อะไรไม่รู้อะแต่มีคนบอกว่า31อยู่วันนั้นน่ะ
ปิดไฟฉายดีกว่า ใช้แฟลชดีกว่า อุ้ย
เฮ้ย
ใครดึงอ่ะ
อุ้ย
สวัสดีครับ
ไปดึงอ่ะ อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
อะไรกัน
อะไรวะ คนหมวกแดงคือลุงชาตินะแต่เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะอยู่ตึกสุดท้ายซึ่งเขาก็มีของมีวิชามีอะไรเหมือนกันนะฮะ เขาเป็นคนที่มาอาศัยเฮ้ยนี่อะไรดังฟืดวะ
เฮ้ย
<coughs> มีคนดึงอ่ะ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าพี่เขาไหว้อะไรดวงวิญญาณสัมภเวสีเจ้าที่เจ้าทางขอให้ออกมาให้พวกเราเห็นให้พวกเราพบให้พวกเรา
เฮ้ยเป้เป้เป้บี เฮ้ย เฮ้ยมีเสียงผู้ชาย
เอาเสียงเฮ้ย
อะไรนะ
เกือบโดน
เสียงอะไร
มันเสียงพูดตรงไหน
มีเสียงผู้ชายพูดอ่ะ
ข้างในหรือเปล่า เสียงข้างในยังจะวิ่งเข้าไปข้างใน วิ่งเข้าไปแอบข้างใน
ฉันลอย ฉันลอย
เสียงผู้ชาย เฮียเหมือนเขา
ใครคะ
เหมือนพูดอะไรกันอยู่เลยอ่ะ
ฉันลอย
มีใครได้ยินไหมทุกคนจ๋า FC จ๋ามีใครได้ยินไหมเป็นเสียงผู้ชายเหมือนพูดกันอยู่เลย
ฉันน่ะฉัน
ขอสักแป๊บ มีใครอยู่ไหมฮะ เฮ้ย
อืม
เสียงโคตรชัดเลยอ่ะ
ใครคะ นี่สายยางมันอยู่มันโยงจากข้างบน
เหี้ยขยับ
มีเสียงคนพูด แล้วก็ เฮ้ย
เหมือนมีของบางอย่างที่ขยับเขยื้อนนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่บริเวณไหน ผมได้ยินเต็มสองรูหูและสองลูกตาที่ผมเห็นสวัสดีครับทุกท่านใครเข้ามาแล้วกดติดตามเพจและกดแชร์นะครับ
นี่ยังไม่ได้ขึ้นชั้นสองเลยนะ
ไม่มีว่ะ
มันมีร่องรอยเหมือนมีคน อาศัยอยู่เลยว่ะ
เนี่ย
แต่ว่า มันก็ ยังงง
ตอนที่ซึมแน่เลยว่ะ
ฮะ
โอ้ยน้ำในถังเต็มเลยเอาละครับทุกท่านกดแชร์นะครับ
ใหม่ๆเลยนะ ดูดิ
เสียงใครอ่ะ
อุ้ยเสียงอะไรวะพี่เติมเสียงให้เฮียก่อน
เสียง
เฮียแม่งเห็นหัว
ขอคนละหนึ่งแชร์ครับใครดูทาง TikTok นะครับมาบ้านฟ้านะฮะคนเป็นผีนะครับพิมพ์ไปในบ้านฟ้าคนเป็นผีนะ
เฮ้ย เสียงเดินลงบันได
นี่แหละ
เฮ้ยพี่
ไอ้เป้มึงเป็นผู้ชายมึงไปก่อนเลย
แล้วพี่เป็นผู้อะไร ผู้ให้กำเนิดผมหรือเปล่า พี่ก็ขึ้นไป
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
จะขึ้นไม่ขึ้น
โอ้โห
ว่าพี่เข้าห้องน้ำหมด
ไอ้สัสเอ้ย
จะขึ้นไม่ขึ้น
กูว่าไม่ ไปดีกว่า
จะขึ้นไม่ขึ้น
ทำไมมันสะอาดจังวะ นั่นไงสัตว์ล่วงเอง
ล่วงบ่อยชิบหาย
มันล่วงเอง
ล่วงบ่อยเกิน
รู้ว่าทำไมมันหลุดเนี่ย
ทำไม อ๋อมันผ่านเฮ้ยพี่ ล่วงจากข้างบน
เฮ้ย มีคนก็บอกคนนะครับ
เอาแล้วมึงเป็นผู้ชายคนเดียวมึงขึ้นไปก่อนเลย
ถ้ามีผีออกเลยครับ มาเลยครับ โอ้ยที่นอนเฮีย
นะ
ที่นอน
ที่นอน
เออใครนอนคุมโปงไม่รู้พี่
มึง ไอ้เหี้ย มึงบอกเฮียดิเอากล้องขึ้นดูก่อน
เฮียครับเจอใครคุมโปงไม่รู้เฮีย
ไม่มีคนอยู่นะไม่มีคนอยู่
เชี่ยมึงเอาดีๆเอากล้องขึ้นก่อน
เนี่ยเห็นเลยอ่ะ พี่ยังเห็นเตียงเลยอ่ะคุมโปงอยู่ เห็นกันไหม
ยังไม่เห็นอะไรเลยแต่เห็นเหมือนโต๊ะ เหมือนเก้าอี้
นั่นแหละ เห็นยัง
แป๊บหนึ่ง
โห คนขี้กลัวยืดขากล้องนี่หว่า เห็นยัง
มีแล้ววะ
เออนั่นแหละเมื่อกี้นอนอยู่อ่ะ
ไหนเฮียดูในไลฟ์
ฮะ ฮะ
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยสภาพเหมือนมีคนอยู่แล้ววะ
พี่วอถามเฮียก่อนไหม
เฮียบอกไม่มีคน
วอดิ เอาให้ชัวร์ไอ้เหี้ย
เฮียชัวร์ใช่ไหมไม่มีคนอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่ตึกเนี้ยเขาว่าน่ากลัวสุดเฮี้ยนสุดนะตึกเนี้ย
มันเคยมีคนงาน มาอาศัยอยู่นะ
อุ้ยอ๋อ
กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกท่านจ๋า เดี๋ยวก่อน
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยมีตุ๊กแกเอาไว้สัตว์ลืม
เดี๋ยวเก็บขากล้องก่อน
พี่อะไรร่วงอ่ะ
คืออะไรวะเนี่ย
เหมือนมีคนอยู่เลยอะ
ไม่มีไม่มีอยู่แน่นอน
ระวังตุ๊กแก
ตุ๊กแกผมไม่กลัวหรอก ทุกคนครับเช็คสัญญาณภาพและเสียงด้วยนะครับ ดูสภาพดิ มัน ตอนนี้เราอยู่ตรงที่ชั้นลอยนะครับ ทุกคนจะ เดี๋ยวจะขึ้นชั้น2นะครับ
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรร่วงมา
อะไรอ่ะเป้
ไม่รู้
บีอะไรอ่ะ
ไม่รู้วิ่งตาม
เฮ้ยอะไร อะไรเป้คนเหรอ
ตกใจ
เฮ้ยมันไม่มีคนนะไม่มีคนนะเฮ้ย
วิ่งหนีตามพี่เป้อะ
มันมีของร่วงลงมาเฮียตรงบันไดชั้น3มาเมื่อกี้
อะไรไม่มี
เนี่ย
ก่อนที่ไปดูก่อนที่อย่าไปฟังกันวิ่งนี่ไปดูก่อนไปดูก่อน
มีอะไรอ่ะ
เนี่ยรองเท้าเนี่ย
เท้า
เห็นบ้างรองเท้า
เท้าผ้าใบ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมีเสียงป่ะ ไม่เหมือนคนผู้หญิงเลยอะ
ชัวร์นะรองเท้าร่วง
ด้วยระวังด้วยระวังด้วยแต่เขาบอกไม่มีนะไม่มีนะคนดูแลว่า
พี่เห็นได้แหละขนมปังฟาร์มเฮาส์เหรอ
กูไม่เห็นไงว่า
ไม่มีคนอยู่นะ เพราะว่าคนอยู่เนี่ยมันย้ายออกไปแล้วเป็นคนงานก่อสร้าง
กูเห็นแต่มึงอุ้ย
นี่รองเท้าผู้หญิงไง
กูเห็นแต่มึงตกใจอะแล้วมึงก็ออกไปอะ
อะไรเงี้ย
เฮ้ย
อุ้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ พี่ฝนครับตอนนี้ชั้น3มีเสียงด้านบนนะฮะ
กูกลัว กูกลัว
ด้านบนพี่นะฮะ
กูกลัว
ด้านบนพี่
เอ้า
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไฟมัน
ทำไมมันเหมือนยังมี เฮ้ยหม้อหุงข้าวยังอยู่เลย
มีป่ะ
โอ้ยสัตว์แม่งพันตรงเลยหว่าเฮียชาร์จแบตอะ
ระวังนะ
แม่งพันตรงเลยเฮีย
ของคนงานก่อสร้างของคนงานก่อสร้างเบียร์
ไม่แล้วดูสภาพดิเฮีย
เฮ้ย
โอ้ยเขากลางเขานอนตรงนี้
อยู่กันไม่ได้ไม่อยู่กันไม่ได้เขาออกเขาหนีออกกลางคืนกันเลยเขาอยู่กันไม่ได้คนดูแลบอก
นี่ห้องน้ำพี่ห้องน้ำ
มาแล้ว
ห้องน้ำไอ้เป้
พี่เปิดห้องน้ำหน่อย
นี่ เสียงในห้องน้ำเลย
Lady First
เดี๋ยวพี่
มีกระติก
ยัดเข้าไป
อะไรวะ
ไอ้เป้
อะไร
กูใจหายหมดเลย
วันนี้ ใครหนีผมมาไม่รอดหรอกเพราะว่าผมเนี้ยผมวิ่งไวและฟิตมาก ผมพร้อมที่จะวิ่งเพราะผมเคยโดนทิ้งแล้วไง
มันยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะ แผงไข่แผงอะไรอ่ะ
ไหนแผงไข่
นี่ข้างหลัง
เฮ้ยเสียงใครเดินวะ พี่ครับ มีตะแกรงตากปลาด้วยวะ
ก็บอกอยู่นี่ไงว่าคนงานก่อสร้างเนี่ยเขาออกกลางคืนกันเลยเขาอยู่กันไม่ได้
ไอ้นี่ไอ้
ตะแกรงตากปลา นะครับเขาน่าจะปลดทุกข์อยู่
ล็อกป่ะ
โอ้ทุกข์แม่งไม่ได้ใช้นานแล้วป่ะเนี่ย
อุ้ยผีเสร็จแล้วมึงเอาทูบเนี่ยโยนเข้าห้องน้ำเลย เลย เลย
เริ่มเลยใกล้ๆเลยนะใกล้ๆเลยนะ
มา
โอเค
เอาเลย
ทูบ
มึงก็เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียง
ประตูไหนเฮียประตูไหน
หนึ่งสอง
ข้างบนดิ
นี่ชั้นสาม
อ้าวก็นี่ชั้นสามเขาบอกกูนี่ชั้นสามเขาบอกกูเอาดิ
ถ้ามอง
มาดิ ออกมาครับ ไม่ออกใช่ไหม
เฮ้ย
ออกไหม
ไม่ออกไม่ออก
ใช่เหรอ
ไม่ออก
ไม่ออก
ดูตัวอย่าง
ไม่ออกมันไม่ออก
ไม่ออกไหม ถ้าโดนนี้นะออกมานี่พร้อมเลยนะ
ไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกหนีเลยนะ
พี่
แล้วไม่ออกนะ
เหี้ยแตกเลย
อ้าวยังเงียบอยู่นี่พี่ดูเนี่ย
เฮ้ย
พี่ไอ้เหี้ย พี่
ไอ้เหี้ยหัวมัน
ชัดแน่
ขอรูปนึงถอยหลังมาขอรูปนึง ทำท่าแบบ เฮ้ย เอาแล้วไอ้เหี้ย
พี่กินดิ
ไอ้เหี้ยห้องน้ำไม่ห้องน้ำไม่ห้องน้ำไม่ เฮ้ยฟ้าร้องเปล่าวะ
ไม่ใช่ฝนหายแล้ว
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนเดี๋ยวขึ้นไปแน่ชั้นต่อไปขอตรงนี้ก่อนรู้สึกว่ามันเหมือนมีอะไรอยู่ในห้องน้ำ งานเหม็น
ผมรู้จักวิชานี่ครับ ชานี่ครับ
เอาแล้ว เอาโยนขึ้นเลยทิ้งบอมทิ้งบอมทิ้งบอม
ไม่แตกอ่ะ
ไอ้เป้
ขี้เลย
เป้
ขี้เลยเนี่ย
มึงกระโดดดังเลยกระโดดดังเลย กระโดดดังเลย
อยู่ไหนวะ ไม่ออกครับ แล้วพี่อยู่ข้างใน ผมจะเปิดประตูนะ
พี่เหมือนพี่
เหยียบขี้จริงว่าทิ้งรองเท้า
ยังไม่เห็นเหี้ยเลยบอกตรงๆกูยังไม่เห็นเหี้ยเลย
อ๋อกูเห็นไงพี่
เขาไปเช็ค
โอ้โหไม่ได้เลย
เขาไปเช็คดิ
อะไรพี่มาไหม
มันมีคนอยู่ตรงนี้เปล่า
ไหนพี่ล้างเกลือผมก่อน